นี่เป็นน้ำตกผาตาดนะคะ นี่คือชั้นสาม เป็นน้ำตกที่ใหญ่มาก แล้วก็น้ำเยอะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ไปดูมานะคะ ก็คิดว่าที่นี่ ใหญ่โตมากสำหรับน้ำตกนะคะ นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนน้ำก็จะเยอะนิดนึงเหมือนกัน นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ อยู่ที่ทองผาภูมิ ที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ นี่คือน้ำตกผาตาดกาญจนบุรี อ่ะ ให้ดูรอบๆ อ่ะ ดูข้างล่างก็ได้ นี่เลย นี่เลยจ้ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ อ่ะ นี่นักท่องเที่ยวก็มายืนรอ นี่เขามายืนถ่ายรูปกัน นี่ นี่เลยค่ะ อ่ะ ให้ดูใกล้ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน นี่ ขาวไปหมด ที่ขาวๆนี่ก็คือน้ำนะคะ น้ำจากธรรมชาติ ก็คือน้ำฝนนี่เอง แล้วมันก็ไหลลงมาให้เป็นน้ำตก นี่ให้เราได้มาเล่น ถ้าใครสนใจอยากจะมาก็มาได้เลย ที่น้ำตกผาตาดกาญจนบุรี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวจะบอกนะคะ อย่าลืมติดตาม เพื่อจะไม่พลาดสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วจะกลับบ้านแล้ว จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วค่ะ บ๊ายบาย